อย่างที่บอกว่าได้รับการประสานมาจากฝ่ายโบลิเวียนะครับ ให้เดินทางไปโบลิเวียเพื่อไปยื่นพระราชสาร วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็อยู่ในระหว่างเรื่องของการ จัดเตรียม ต่างๆนานานะครับ ทีนี้เรื่องของการเดินทางก็ไม่ง่ายนะ ดูแล้วก็ไม่มีเที่ยวบินบินตรงนะครับ ต้องบินจากลิมาไปเมืองซันตาครูซใน โบลิเวียนะครับ จากซันตาครูซก็บินเข้าลาปาส เมืองหลวงของโบลิเวีย ซึ่งเป็นเมืองที่สูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวว่าจะทำยังไง เพราะว่าการที่ขึ้นไปอยู่เมืองสูงๆนี้ก็เรื่องของ อากาศเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับ ออกซิเจนอะไรก็น้อย ดังนั้นก็ต้อง ต้องเตรียมร่างกายนะครับ ในการที่จะเดินทางก็ เข้าใจว่าอาจจะต้องดื่มชาที่เป็นโคคานะครับ เตรียมไว้ แล้วก็ โดยทั่วไปผมก็จะต้องเตรียม <laughs> ในเรื่องอื่นก็คือต้องดื่มฟ้าทลายโจรก่อนวันเดินทางสักหนึ่งวันนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการ ฟิตซ้อมร่างกายนะครับ ก็เรียกว่าถือว่าดีทีเดียว เพราะว่าเดือนนี้ได้มีโอกาสนะครับ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ถึงสองประเทศนะครับ ไปโคลัมเบียเรียบร้อยนะครับ เหลือโบลิเวียนะครับ เสร็จจากโบลิเวียก็แล้วแต่นะครับ ในกรณีนี้ก็คงต้องรอจากฝ่ายเวเนซุเอลาในการที่จะประสานมาต่อไปนะครับ ทางผมก็พร้อมเสมอนะครับ ช่วงนี้ หลายประเทศสังเกตดูว่ามีการเปิด เปิดแล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยสำหรับประเทศที่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ในเรื่องของการระมัดระวังก็ยังต้องระมัดระวังกันต่อไปนะครับ เรื่องของการฉีดวัคซีนก็เห็น เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ หลายท่านก็ฉีดแล้วหนึ่งเข็มสองเข็มอะไรต่างๆนานานะครับ พวกเราที่นี่นะครับสำหรับคนที่สมัครใจฉีดวัคซีนก็ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มนะครับ ทั้ง แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ บ้างนะครับ ยกเว้นผมที่ไม่ฉีดนะครับ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ใน ลิมาเปรูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันครับ